ไอโอน ถ้าพี่จะชวนทำบุญ 290 บาท แล้วให้ของที่ระลึกเป็นเสื้อ เอาไหม
ทำไมผมต้องเอาด้วยพี่
แต่ว่า 290 บาทจากไออุ่นน่ะ มันจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาเหล่านี้ได้เลยนะ
เด็กพิเศษคนหนึ่งกำลังถูกลืม เพียงเพราะเขาเกิดมาในพื้นที่ที่ห่างไกล เพียงเพราะเขาไม่มีโรงเรียนให้ไปเรียน พวกเราเดินหน้าแล้วครับ เรากำลังเริ่มต้นสร้างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยบริการทองผาภูมิ เพื่อพัฒนาศักยภาพให้เด็กพิเศษและเด็กพิการทั้ง 9 ประเภท ทั้งหมดนี้คาดว่าจะต้องใช้เงิน 25 ล้านบาท
ใช่แล้วครับ 290 บาทจากทุกคนสามารถให้โอกาสทางการศึกษาและการบำบัดให้กับน้องๆเด็กพิเศษได้จริงๆ มูลนิธิเพจอีจันอนุโมทนาสาธุกับทุกยอดบุญที่ร่วมบุญกับเรานะครับ
วิธีการทำบุญได้รับของที่ระลึก ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์อีจัน shop มันก็จะเด้งหน้าร้านค้าการกุศลมาแบบนี้ค่ะ ของที่ระลึกทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว เลือกทำบุญได้รับของได้ตามต้องการเลย เมื่อได้ของที่ถูกใจแล้ว จิ้มเข้าไปเลือกสี เลือกไซส์ เลือกขนาดและจำนวนได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อและกรอกข้อมูลการติดต่อ ข้อมูลการจัดส่งให้ครบถ้วน จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงินตามที่เราสะดวก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว และยังสามารถติดตามสถานะการจัดส่งสินค้าได้อีกด้วย อนุโมทนาสาธุกับสังคมอีจันทุกท่านค่ะ